สวัสดีครับ ชาว Morning Moon Village ทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Crypto Rock นะครับ คอนเทนต์วันนี้นะครับก็จะมา craft อุปกรณ์สำหรับตีหนูนะครับ ตีหนูเนี่ยไม่ยากนะครับทุกคนทุกท่านรู้ว่าใช้คาถาเนาะใช้เมกนะครับในการเข้าไปตีนะครับ แต่ตียังไงให้คุ้มค่านี่ตรงนี้นะครับสำคัญ เข้าไปแล้วไปตีหนึ่งตัว กลับออกมาแหมมันไม่คุ้มนะฮะวันนี้ผมจะมาเสนอนะครับวิธีการคราฟของวิธีการคำนวณนะครับว่าทำยังไงให้เราสามารถเข้าไปหนึ่งรอบตีหนูให้ตาย2ตัวนะครับโดยที่เรายังมีพลังชีวิตหรือ HP เหลือนะครับโอเคครับก็เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเริ่มจากการคำนวณแล้วกันนะครับอันนี้ก็คือชุดพร้อมรบนะครับของผมนะฮะครับโอเคขออนุญาตเริ่มจากการคำนวณนะครับหนูนะครับมีค่าพลังชีวิตอยู่35นะครับมีค่าความเสียหายที่โจมตีเรากลับมาได้อยู่ที่22ถึง29นะครับแล้วก็รับความเสียหายจากกระบองนะครับหรือจากการทุบด้วยกระบองนั่นเองนะครับของ drop เพื่อนๆก็ดูเอาเองนะฮะก็นะฮะมี Red Apple Green Apple Banana Leather แล้วก็ Toon Fragment แล้วก็ Lag นะครับทีนี้ค่าความเสียหาย22ถึง29 ตรงนี้สำคัญนะครับมันแปลว่าอะไรครับมันแปลว่าเราสามารถรับแรงกระแทกจากหนูเนี่ยได้ประมาณ4ครั้งนะครับแล้วเราก็จะตายไปนะฮะทีนี้ถ้าเกิดผมอยากจะฆ่าหนูให้ได้ภายใน2ครั้งโทษนะผมอยากฆ่าหนู2ตัวนะครับใน1รอบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมรับความเสียหายจากหนูได้แค่2ครั้งเพื่อนๆไม่งงนะเพื่อนๆฟังดีๆอีกรอบนะฮะเนื่องจากพลังการโจมตีของเขาอยู่ที่22ถึง29เนาะผมเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ25แล้วกันนะประมาณ24 25สมมุตินะแปลว่าถ้าผมจะฆ่าหนู2ตัวนะครับการที่ผมตีหนูตัวที่1พลังของผมต้องลดไม่เกิน50ต้องไม่ต่ำกว่า50คือหนูโจมตีผมมาปั๊บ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 ผมฆ่ามันเสร็จพลังผมต้องเหลือเกิน50เพื่อผมจะไปฆ่าหนูอีก1ตัวถูกไหมฮะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมปล่อยโอกาสให้หนูเนี่ยโจมตีผมได้แค่2ครั้งต่อตัวนะครับ เพื่อนเพื่อนทันนะเพื่อนทันนะ หนูโจมตีผมได้2ครั้ง นะฮะโดยที่เราเริ่มตีก่อน เอางี้เดี๋ยวผมเอาโน้ตแพดขึ้นมานะครับผมอยากให้เพื่อนๆไปพร้อมกันกับผมนะฮะ แรดนะครับ ตีผมมา1ครั้งเราเริ่มก่อน นะครับ เราฟาดไปก่อน1ครั้งหนูตีกลับมา1ครั้ง เราฟาดไปอีก1ครั้ง หนูตีเรากลับมาอีก1ครั้งแล้วก็ครั้งสุดท้ายเป็นเราฮะที่เป็นคนฟาดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเรามีโอกาสตีหนูทั้งหมด3ครั้งนะครับแล้วหนูต้องตายหนูตัวนี้ต้องตายภายใน3ครั้งให้ได้นะครับ หนูก็จะมีโอกาสโจมตีเราแค่2ครั้งแล้วพลังเรายังเหลือเกินครึ่ง นะครับเพื่อที่จะไปฆ่าหนูอีกตัวหนึ่ง นะครับ ในเมื่อเรามีโอกาส3ครั้งนะครับผมก็จะคำนวณให้เห็นเลยนะครับอ้าวเครื่องมือมาแล้วนะครับ พลังของหนูคือ35นะครับเราตีหนูได้3ครั้งหาร3ครับ แปลว่าพลังที่เราจะเอาไปโจมตีพลังทุบของเราเนี่ยต้องมากกว่า 11.66 นะครับหรือ 11.7 อ้าวปาดไปนะครับ ก็คือ 11.7 นะครับแล้วทำยังไงให้มันได้ 11.7 ขึ้นไปล่ะนี่แหละครับคือคำถามและโจทย์แล้วก็ข้อมูลที่ผมจะมาเสริมในวันนี้นะครับ การที่เราจะทำให้พลังการโจมตี smashing damage ของเรามากกว่า 11.7 นะครับของผมตอนนี้ไป 12.3 ละนะครับ นั่นก็คือเพื่อนๆต้องเอา เพื่อนสายฟรีทำได้นะฮะทำได้ไม่ยากเลยนะครับก็คือเอา เมดของมาทินด้าคาถากระบองของมาทินด้าไป craft บวก1ครับเพื่อนๆ2อัน นะครับไป craft บวก1 2อัน แล้วก็ แหวน2วงที่เป็น smashing damage บวก2ครับ2วงนะเพื่อนๆถึงจะเพียงพอนะบวก1ไม่พอทำไมผมถึงบอกว่าบวก1ไม่พอนะครับแม้แต่วงเดียวบวก1ก็ไม่พอนะเพราะว่า 12.31 นะครับผมลบ1ผมจะเหลือ 11.3 11.3 เนี่ยมันไม่พอครับเพื่อนๆผมต้องการ 11.6 ขึ้นไปนะครับเพื่อให้หนูเนี่ยตี3ทีตาย นะครับ ตรงนี้เพื่อนๆทันผมนะเพื่อนๆทันผมถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ทันนะครับกลับไปฟังซ้ำนะครับผมอาจจะพูด งงๆหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจพอดีสดแบบว่าแต่ละคลิปเนี่ยผมสดมากๆนะครับต้องขออภัยนะครับ ในเมื่อเราต้องการพลัง 11.6 ขึ้น combination ของเราต้องเป็นตามนี้เท่านั้นนะฮะตามนี้เท่านั้นหรือดีกว่านี้นะครับแต่นี่คือต่ำสุดแล้วนะครับต่ำสุดแล้วนะครับเพื่อนๆก็คือว่าเพื่อนๆต้องมี mage นะครับบวก1 1อัน2อันมี mage บวก1 2อันนะครับแล้วก็มีแหวนครับ smashing ที่เป็น smashing damage บวก2 2อันนะครับนี่คือสูตรที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับสูตรที่ต่ำที่สุดแล้วกันนะฮะที่สามารถตีหนูตาย2ตัวภายใน1รอบอ้าวไปกันเลยครับเพื่อนๆเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ก็จะทดสอบกันให้ดูเห็นกันไปเลยนะครับ EP นี้จะมีต่อเนื่องกัน2 EP นะเพื่อนๆ EP นี้ EP แรกเนี่ยผมพูดถึงเรื่องการเตรียมอุปกรณ์เนาะ เดี๋ยว EP ที่2ถัดจากนี้นะครับอย่าไปเรียก EP ที่2เพราะว่าผมตอนนี้ออกมาประมาณ18 EP แล้วจะเป็นตัวนี้จะเป็น EP ที่19แล้วก็ EP ที่20พอดีแหมฉลองครบรอบ20นะครับ ขอให้เจอหนู2ตัวนะฮะ ส่วนใหญ่จะเจออยู่ที่2มันก็จะเจอ1ตัวบ้าง2ตัวบ้าง3ตัวบ้างนะเพื่อนๆนะครับก็เป็น ธรรมดาของแบบนี้นะฮะ รอบนี้เหมือนจะไม่เจอสักตัวเลยนะครับ เพราะว่าจะฟาร์มหนูให้คุ้มนะเพื่อนๆรอบนึงเนี่ยควรจะฆ่าให้ได้อย่างน้อย2ตัวครับ แต่ถ้าไม่เจอเลยอย่างนี้นี่ก็นะ <laughs> จนปัญญานะครับ ไม่เจอเลยครับเพื่อนๆขออนุญาตออกนะฮะ ขอ2ตัวนะครับ พิสูจน์ทฤษฎีนะครับ มาตัวที่1นะครับ3ตัวตายนะครับ3ทีตายนะครับมาตัวที่2ให้ผมทดลองเห็นไหมฮะพลังผมยังเหลือ64นะครับเพราะอะไรเพราะผมมีลด damage ด้วยนะครับจากการโจมตีเพราะฉะนั้นหนูโจมตีผมไม่ถึงฮะเนี่ย เมื่อกี้เห็นไหมฮะว่าหนูโจมตีผมแค่17นะครับจากการที่22ถึง29เนี่ยมันโจมตีผมกลับได้แค่17เพราะว่าการที่เราไปอัปเกรดไอตัวบวก1เนี่ย เราได้ไอ้นี่มาด้วยฮะ เราได้อะไรอะ ลด damage จากการโจมตีของ monster ด้วยเห็นไหมผมเหลือพลัง26ทีนี้ก็เข้าโซนไปเก็บ โซน Windy Field ฮะไปตีกล่องต่อได้เลยนะฮะ mage ของเรารุนแรงอยู่แล้วนะครับไปต่อให้นิดนึงแล้วกันนะฮะครับ กล่องนี้ก็ตีทีเราแตกเลยนะเพื่อนๆถ้ากล่องไม้นะทีเดียวแตกนะครับ ดูกันว่ามีไหม มีกล่องให้ตีไหม แถมพลังที่เหลือนี่น่าจะเหยียบเมมได้อีกสักหนึ่งทีเผื่อพลาดไปนั่นไงเห็นไหม นะครับพลาดไปก็ยังอยู่ได้นะครับอันนี้น่าจะ2ทีแตกนะครับ1 2เห็นไหมเพื่อนๆสบายครับ สายฟรีเนี่ย นะครับที่ยังไม่พร้อมจะ ฟาร์ม craft อุปกรณ์ที่มันมีราคาสูงเนาะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นวิธีการ หาหนังนะครับฟาร์มหนังนะครับแบบง่ายๆนะครับ ฆ่าหนูได้2รอบ <laughs> พูดถูกพูดผิดฆ่าหนูได้2ตัวใน1รอบนะครับเพื่อนๆ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบเท่านี้ฮะเดี๋ยวคลิปถัดไปนะครับ30หิน ฟาร์มหนู ฆ่าทีละ2ตัวนะครับมันอาจจะเจอ1ตัวบ้าง2ตัวบ้าง3ตัวบ้างเฉลี่ยแล้ว30หินเนี่ยเราจะได้หนังทั้งหมดเท่าไหร่ได้ของทั้งหมดเท่าไหร่ผมจะมาเก็บให้หมดเลยจะเก็บกล่องเก็บอะไรในโซนนี้ด้วยนะครับแล้วเรามาดูของตอนสุดท้ายกันนะครับว่าเราจะได้อะไรบ้าง โอเคครับคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ ขอกดไลค์กำลังใจให้หน่อยนะครับขอบคุณมากครับ